เข้าไปถอดประแจกันตรงไหนหรือว่าเราไม่ต้องถอดก็ได้ พี่ๆมีคำแนะนำไหมคะทุกท่านมีคำแนะนำหรือเปล่า <chuckles> <coughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่จามสวัสดีจ้านะคะ สวัสดีพี่ไพบูลย์นะคะเย็นนี้ได้อะไรทานกันน้องตังตังวันนี้ได้อะไรทานคะโอ้โหมาพี่จามกำลังจะยำมะม่วงนะคะเนี่ยเพิ่งจะอันนี้เป็นหอมจีนหอมจีนซอยแล้วก็ใส่หอมจีนซอยกับอันนี้แต่ก็น่าจะกินไม่หมดอ่ะเดี๋ยวทำดูก่อนแล้วก็ลองชิมดูก่อนนะแล้วก็ถ้าพ่อมาก็เดี๋ยวจะชวนพ่อมากินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ต้องถอดก็ได้จ้ะอ๋อไม่เป็นไรใช่ไหมคะพี่เพราะว่า ตอนแรกพี่ต้นบอกว่าเดี๋ยวอะไรนะเราต้องถอดประแจด้วยแบบเนี้ยค่ะเวลาเราจะลงแบบนี้นะที่จริงเราจำก็งงอยู่ แต่ก็เห็นพี่ๆใส่หลายท่านมากอะแล้วเวลาลงเขาก็ไม่รู้ว่าเขาไปถอดหรือว่าทำอะไรตรงไหนแบบนี้นะหรือว่าเขาค่อยไปถอดหลังบ้านทีหลังแบบนี้นะคะพี่ ขอบคุณพี่ไพบูลย์นะคะพี่ที่บอกให้ขอบคุณมากๆค่ะพี่ พริกนะคะพริกป่น พริกป่นแล้วก็ใส่ ผงชูรส พริกป่นผงชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลาดีกว่านะคะ แล้วก็ <laughs> ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วย อันนี้เป็นสูตรของจามเองนะคะใส่ <laughs> น้ำมันพืชลงไปกับมะม่วงยำมะม่วงด้วยนะมันจะได้เป็น มันไม่ใช่แกงมะม่วงนะคะ <laughs> อาจจะตลกนิดหน่อยนะคะ อ๋อ แล้วก็ ใส่ ถั่วเน่าผง แบบนี้นะคะ <laughs> อันนี้เป็นถั่วเน่าผงนะคะ นี่ใส่ลงไปด้วย แล้วก็ยำเลยโอ้ทำง่ายมาก <laughs> สูตรของจามนี่ทำง่ายมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าทานได้ไหมนะคะพี่ๆจะทานได้ไหมโอ้ทำมั่วมากนะคะที่จริงมันไม่ค่อยมีน้ำเนาะเราต้องใส่อะไรนะน้ำเปล่าลงไปด้วยอีกนิดนึงเพราะว่ามันไม่เข้ากัน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่าน <laughs> อะไรพี่อนุสรณ์หัวเราะแล้วนะคะ นานๆถึงทอดจ้าขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ พ่อไพบูลย์สวัสดีค่ะนะคะจากน้องตังๆนะคะขอบคุณค่ะน้องตังๆมาเลย <laughs> พี่อนุสรณ์หัวเราะแล้วนะว่าใส่ กินไม่ได้นะถ้ามาอยู่กับจ๊ามนี่ต้องกินแบบเนี้ยกินกับข้าวนะเดี๋ยวเราไม่มีข้าวไม่มีกับข้าวเราก็เนี่ยกินยำมะม่วงกับข้าว จบไปอีกหนึ่งมื้อ <laughs> ไหว แต่ว่าไม่ไหวนะ ต้องไปเตรียมน้ำมาก่อนนะคะ ดูแล้วรู้สึกว่าเหมือนมันจะแบบเผ็ดมากเลยนะ เพราะว่าจำใส่อันนี้เยอะมากอะ พริกป่นนะคะ พริกป่น ใส่พริกป่นแล้วก็ใส่น้ำมันพืช ใส่ถั่วเน่าผงนะคะ <chuckles> พี่อนุสรณ์หัวเราะแล้วนะ นี่ก็เป็นหอมจีนนะคะ หรือว่าหอมหัวใหญ่นะคะ เอามาเย็นวันนี้นะคะ ทานด้วยกันนะ อาจจะเป็นเมนูลดความอ้วนได้นะคะ <chuckles> ไม่รู้ว่าอ้วนกว่าเดิมไหมนะคะ เพราะว่าเราใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยเนาะ เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ อาจจะน้ำลายไหลนะ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะ แปลกไปแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวถ้าพ่อมาก็จะให้พ่อกินนะคะ ให้พ่อกินทั้งหมดอะ <chuckles> เดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า เปรี้ยวมาก <chuckles> เปรี้ยวมากค่ะพี่ แต่ก็กินได้อร่อยอร่อย สูตรนี้ใครเคยทำกินบ้างคะ ต้องลองทำกินแล้วนะคะ สูตรนี้นะ ถ้าใครชอบหอม ที่จริงจามก็ซอยใส่ในนี้เยอะมากเลยนะคะ หอมหัวใหญ่เนาะ มันจะแก้หวัดได้นะคะ โอ้วันนี้เหมือนรู้สึกจะมาเช้าเกินไปอะ <chuckles> พี่ๆอาจจะเพิ่งเลิกงานกันหรือเปล่านะ